ให้เป็นนายกพร้อมไหมคะ
ผมลงมาระบบนี้ไงผมก็ต้องพร้อมอ่ะ
คิดว่าได้ปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่คะ
ไม่ทราบฮะอันนี้อยู่ที่ประชาชน
ถือว่าเป็นพรรคที่โตเร็วนะคะในขณะจังหวะเวลาที่พรรคเกิดใหม่ในเวลาเนี้ย
ผมเรียนจริงๆนะ
ไม่มาอย่างท่านนะ
ไม่ผมเรียนจริงนะทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สื่ออย่างพวกคุณ เพราะว่าผมมีโอกาสที่ไปแสดงความคิดเห็น นะทำให้คนรู้จักพรรครู้จักตัวผม โดยที่ผมไม่ต้องใช้เงินสักบาทเพราะผมพรรคผมก็ไม่มีเงินแล้วผมว่านะพรรคผมเนี่ยเป็นพรรคที่จนสุดในประเทศไทย
ขนาดนั้น
อ่ะผมพูดจริง
เออ
เพราะผมไม่มีนายทุน
อ่ะแล้วผู้สมัครของท่านนี่คือยังไงคือเขาเขามาเอง
ออกเงินเองผมบอกกับผมบอกกับมันแล้วใช่
เออ
ออกเงินเอง
อืม
โปสเตอร์ก็จ่ายเอง เพราะผมไม่อยากถามว่ามีนายทุนมาติดต่อไหมมี แล้วถ้าผมรับนายทุนเนี่ยผมมีทุนเป็นพันล้านอ่ะเอาผมกล้าคุยได้
นายทุนเขามาหา
ถูก
อยากให้
ถูก
แล้วเขาจะขออะไรไปแลกกับเขาอะค่ะ
อ่ะไม่ผมไม่ผมผมผมไม่รับเลยไงเพราะว่า
ท่านไม่เอา ไม่เอาเลย
ไม่เพราะผมเห็นอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมว่า ถ้าพรรคไหนอยู่ภายใต้นายทุนเนี่ยคุณเสร็จอยู่แล้วเพราะคุณเห็นหลายพรรคแล้วว่าศูนย์พันก็มีกลายเป็นพรรคต่ำสิบก็มี
อืม
เพราะนั้นมันมีประโยชน์ไงแล้วถ้าคุณต้องการจะแก้ประเทศไทยซึ่งเราตอนนี้เรามีทั้งวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลก เศรษฐกิจภายในที่เราก็แย่อยู่แล้วความมั่นคงระดับโลกที่มหาอำนาจสองขั้วมันจะซัดกันอยู่ ไอ้ความมั่นคงในประเทศที่เราเจอไอ้เพื่อนบ้านชั่วเนี่ยคุณคิดดูว่าวิกฤตมันหนักแค่ไหน
อืม
แล้วถ้าคุณยังมัวจะไปรับเงินแล้วฟังไอ้ในตัวไอ้นายทุนเนี่ยมันจ่ายเงินให้คุณมันก็ต้องบอกไอ้มึงต้องไปเซ็นโครงการนี้มึงต้องไปเซ็นโครงการนี้
ใช่
คุณว่าคุณจะพังไหม
เขาก็จะต้องถอนทุน
ไอ้แบบนี้ผมอยู่บ้านแล้วผม
เออ
รับเงินบำนาญผมดีกว่าคุณเลือกผมแลนสไลด์ ถ้าคุณไม่เลือกผมเสียงข้างมากผมทำอะไรไม่ได้
ท่านคะ แลนสไลด์เลยเหรอ
เอา
พรรคเกิดใหม่ไม่กี่เดือนสส
ก็เอาแบบนี้
จะส่งสี่ร้อยหรือเปล่ายังไม่รู้
นโยบายของผมอ่ะที่ผมบอกอ่ะ ผมเปิดไปแล้วแต่ยังไม่ละเอียด
มันไม่เร็วไปเหรอคะที่จะฝันว่าจะ
ไม่เร็วแล้วประเทศไทยไม่มีเวลาแล้วครับที่จะมาเอาเด็กไม่รู้ภาษีภาษามาเป็นนายกหรือว่าจะเอาคนที่ไม่มีประสบการณ์มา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 บริหารประเทศวันนี้ประชาชนเราต้องตื่นรู้นะ